ดูนะ ป๊าดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกข้างนึงนี่อีกข้างนึงกับโบแพ้กับข้างหันเลยเด้อ ขาวจั๊วอ้อมโพนเลยจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเลยเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ยังอยู่
อืม
ยังอยู่โพนนี้ยังอยู่บ่ยังอยู่ได้นะได้ส่องไปเบิ่งดูไฟเฮือนเฮาอยู่ตรงนั้น
อืม
ถ้าเฮียอีหลีก็คือสิโพดเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
แม่น้องเจ้านายต่อแต้เลยมื้อนี้แต่ว่าเฮ็ดของเฮานี่ อลังการสุดๆเลยหมู่นี้10 เต็ม 10พ่อแม่พี่น้องให้จักคะแนนบอกมา อยากพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนอยากเว้าก่อนยังไม่อยากเก็บเลยตอนนี้ถ้าเอาไว้ให้ดอกใหญ่ได้คือสิเต็มโพนเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
เต็มเลยแหละบ่มี
คือสิแบบ โพนนี่มีแต่เฮ็ดคักๆขาวๆจั๊วะเลยจ้ะแต่ว่าเอาไว้บ่ได้จ้ะก็ต้องเอาเลยแหละเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
อืม แม่น
เริ่มเลยบ่
เริ่มเลย
อยากขย้ำอยากขย้ำพ่อแม่พี่น้องไม่ใครอยากเก็บมาเก็บเลยนี่หมู่นี้แม่น้องเจ้านายสิเสียสละให้เลยนี่ ถอดได้ไหมพ่อน้องเจ้านาย
บ่น่าได้
บ่ได้อีหลีเนาะ อยากอ้างอ่ะ มันไผให้เก็บเลยบ่นี้หรือต้องเก็บแล้ว
เบิ่งดูพุ่นเต็มโพนเลยเด้อ
น้องเจ้านายย่างมาใกล้ๆเบิ่ง ที่ข้างที่ก็เหมือนกันเลยก็ข้างนั่นอ่ะอ้อมโพนเลยเป็นแบบนี้หมดเลยโพนนี้ค่ะ
แม่น
อยากอ้างเฮง
อืม อืม
โอ้ย เฮ็ดจังไดเฮาเฮ็ดจังได มึงไหม อ้างก่อนอ้างก่อน
อ้อมเลยเด้อ
จังใดก็ขออ้างก่อน
อ้อมเลย
โอ้ อีกระตู่ยังเอ้ยไม่อย่างนะ
อึ้งๆๆๆ
อึ่งอ่างยังไม่อยากให้เก็บเลยผมมุดเล่นอยู่ <laughs> สอกเฮ็ดเนาะคู่ซอยเลยที่จริงเขานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยจ้ะไปห้อยเพื่อนเหรอคุณ
อืม
มาอึ้งแม่น้องนายขอเก็บเลยจ้ะบัดนี้มาจ้ามางัดกันเลยจ้า นี่ปวกนี้ให้กี่คะแนนกันจ้า ดูนะ ป๊าดเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกข้างนึงอีกข้างนึง นี่อีกข้างนึงกับโบแพ้กับข้างหันเลยเด้อ ขาวจั๊วอ้อมโพนเลยจ้ะ มึงแม่ ตอนนี้บ่อยากเก็บเลยอยากอ้างพ่อแม่พี่น้องมากกว่าป๊อ สะออนคัก มา นับจากข้างล่างก่อนเนาะ เพิ่นขุดบ่ได้เพิ่นขุดบ่ได้เพิ่นถอดบ่ได้ก็ต้องขุดเอาเลยเด้อจ้ะ คนขุดเฮาก็รู้สึกว่าจะปวดหลังแล้ว ขุดหลายปวกแล้วจ้ะมาถึงตอนนี้ก็ งดให้ทายโพนนี่สิจักโล
โย่
โพนแทบบินอะ
เยอะอยู่นะ
ถ้าเต็มตะกร้านี่ก็ประมาณ4 โล คิดว่านะ
คิดว่า
คิดว่า
ถ้าคิดว่าดีถ้ากายดี
ถ้าบ่คิดว่ากายถ้าบ่คิดว่านี่ อ่ะให้พ่อน้องเจ้านายงัดก่อนด้วยจ้ะ เพิ่นบ่เปียกเนาะเพิ่นเฮ็ดง่ายเนาะ
แม่น ยังบ่ทันงัดอีก นี่เพิ่นเปียกเนียนติ๊กเลย
อย่าให้เปียกเฮ็ดนะ
ใจเย็นได้เฮาโพนใกล้เงินเฮา
แม่นอะ
เรื่อยๆอุ้ย
เฮาใจเย็นได้แม่นแหละ
แม่น
เฮาบ่สูนแล้วเฮาบ่ เฮาเซาสูนแล้วเฮาบ่ซั่นดอกว่า เฮาชินแล้ว มาถึงตอนนี้
มามา เพิ่นก็เอียงอยู่แบบนี้ เฮาได้กินหยัง
ไปจิ้มลงมาพอหรือเปล่า ว่าอยู่ข้างห้องเฮาเฮาสิเอาไว้ให้โพนบินจักหน่อยเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
ส่ำหน่วยไข่ค่อยมาเอาซั่นดอกว่า แต่คือว่าหั้นแหละ ถ้าเฮานอนปุ๊บเฮาก็เฝ้าบ่ได้เลยจ้ะ เฮาก็ต้องเอาเลย ถ้าเฮ็ดมันสิเป็นของเฮานี่แหละมันก็เป็นของเฮาตอนนี้ล่ะ วุฒเฮายังบ่อยากเก็บเฮายังอยากสะออนอยู่
เสียงเจ้าเข้ามา
เข้ามาเอง บ้านแม่น้องเจ้านายนี่สิอยู่เป็นบ้านหลังสุดท้ายบ่มีเฮือนไผแล้วส่วนถ้าบ่มียามเฮ็ดหรือยามหยังสิบ่ค่อยมีไผเข้ามาเด้อจ้ะ เป็นบ้านหลังสุดท้ายในสวนแล้วจ้ะ นี่ถ้ามีคนเข้ามาเริ่มคนพลุ่งพล่านแปลว่าจะแปลก
สี่ห้ามื้อหลังบ่มีไผเลย
แม่น เพราะว่าเฮาอยู่หลังเขาเฮาเป็นเด็กหลังเขา
แม่น
หลังเขาหน้าเขา ทุกเขาของเฮา เขาไม่รักเราก็ใช่ ไปแล้ว หัวแน่เด้อ ฮ่าฮ่าให้แน่ <laughs> อุตส่าห์ตอดมุก นานๆเทื่อได้สิตอดมุกนะ จึบ มือนะมือ มาจุ่มแรกเอามาเก็บก่อนจ้า ช่วงนี้น่ะว่าสิได้ใส่ตะกร้าใหญ่นี่แหละจะพกพาง่ายแล้วก็บรรจุได้หลายพร้อมเนาะพ่อน้องเจ้านายเนาะ
แม่น
นี่จ้ะ งัดไปเลยจ้า บ่เสร็จง่ายหมดฝั่งนี้ก็ยังฝั่งพุ่นยังฝั่งพุ่นอีก
เห็นแล้วท้อ
เห็นแล้วท้อแท้
เห็น
ถามว่าอยากได้เนี่ยอยากได้
พูน ใช่ ถึงเวลาขุดนี่สุดยอดอีหลีเห็ดอันนี้
อยากได้ ปวดหลังบักคักเลยพ่อน้องเจ้านายว่า
บ่คือเห็ดปวกเด้อ
ใส่พลังแม่น้องเจ้านายก็ขุดแล้วเห็นเพิ่นขุดคือสิง่ายๆสนุกวะ ก็เลยบอกว่ามาเปลี่ยนกันขุดแม่น้องเจ้านายขุดได้2 บาท ใส่พลังอีหลีจ้ะ มา เก็บเลย โอ้ยลมหนาว ดูนะคือสิเข้ากล้องขนาด คิดว่าพ่อน้องเจ้านายขุดเห็ดเหือบ่ออกอะ ลมต้องขนาดใด หนาวซับ
เป็นหน้าร้อนเลยเว้ยเสื้อเปียกเบิดนี่บ่เปียกเลย
แม่น หนาวอีหลี
พอแต่ซึมๆเหือ แต่ว่าเมื่อยแฮงแต่ว่า
โอ้ยคือไหรุ่นแท้เนาะ
เพิ่นบ่ขึ้นติซะ
ไหลอยู่นะ
ดินมันขึ้นเป็นอันนี้ดินโพนมันเหนียว เราต้องบิเล็กหน่อย
บอกไปนี่
บอกตัวเอง
<laughs> ขายาวๆ เราเห็นเพิ่นบ่รู้ว่าภาคเหนือหรือเปล่าเพิ่นมัดเป็นพวงเป็นพวงเป็นพวงกันอยู่
มันยังมาเฮ็ดนี่
แม่น เห็นในคลิปดอกว่า
จะอื่นคือเฮาเนี่ย
ไผ บางพื้นที่ฮ้องบ่คือกัน อ่าวลึก แค่ข้ามเฮือนก็ยังฮ้องบางคนก็ฮ้องเห็ดปวกบางคนก็ฮ้องเห็ดโคลน
บางทีก็เฮ็ดจูนจิ
แม่น
<laughs> มั่วเบิด
เห็ดจูนน่ะสิใช่กับเห็ดปวกหัวดำเห็ดปวกนั่นแหละที่เราเก็บที่เราส่งอ่ะ ปลายพญาก็เหมือนกันจ้ะจังหวัดเดียวกันเด้อคนละอำเภอแบบนี้ บ่ได้คนละอำเภอเลยคนละหลังคาเฮือนกับห้องบ่คือกันเลยจ้ะแต่ส่วนมาก อยู่นี่สิฮ้องกันแบบ เห็ดปวกดำเห็ดปวกขาวเนาะ สิรู้ถ้าดอกขาวอ๋อสิคือเห็ดนี้จ้ะ ถามว่าฮ้องคือกันแน่บ่ มันก็คือกันที่กฐินอะไรเฮาฮ้องกฐินตัวฮ้องผักกระเฉดนั่นละ จักแม่นไผเพี้ยนแบบทีนี้ <laughs> ไม่รู้มันไผเพี้ยนเลย
ผมทำมืออีกแล้ว
ปาดกำอีกแล้วจ้า
นั่นน่ะ ไหลมาอยู่ก็ได้ เราต้องบี
บ่ให้ปวดหลังได้จังได๋ เบิ่งใส่แฮงขนาดผู้ชายยังงัดปานนี้กระเสินสิให้แม่น้องเจ้านายงัดเนาะจ้ะ ผู้หญิงน่ะสิ เติบหนึ่งพู้นแหละ เจ็บหลังไหมแน่
เป็นหลัง
บ่เป็นหยังเด้อ เฮ็ดหยังหลายอยู่ <laughs> เฮาก็สิเจ็บหลังคือกันให้ตัวงัดเลย
เจออีกคนหนึ่งคอลาเลย
คอลาบ่ เดี๋ยวสิพาไปหาได้นี่
หาอย่างติดหลังก่อน หาเนี่ยมาแก้ปวดหลังก่อน
ฝ่ามือ อ๋อ บ่แม่นเนาะ นวดเด้ <laughs> ให้ 5 นิ้วว่าสิวะ แดงๆ วะ ฟาดเปี้ยเลยวะ ค่ะ แต่ว่าตากล้องก็เลย งัดจั่วๆ เลยจ้ะ เบิ่งคือบ่ใส่แฮง แต่ว่าก็แฮงเยอะมาก บ่ได้เนาะ ต้องสองมือ ดินเหนียวไหมเนี่ย
เหนียว เหนียวแฮงเนาะ
ขาตั้งกล้องพอสรุปหายบ่ โดดรถแล้วหรือเปล่า
บ่นะ หน้ากากเขาได้ใส่หยัง
ตามหาขาตั้งกล้อง
เธอเอาลงหรือเปล่า
ไม่ เขาไม่ได้เอาลง มีดอกน้อย มีดอกน้อย นี่
นี่หยังคือบ่ตีงเลยเด้ล่ะ
คอลอ
เออ มาตั้งแต่ตอนใด
มาตั้งแต่นานแล้ว คอลอบอก
มาเก็บเห็ดที่เขาละ มางัดให้ดูดิ สิเก็บนี่
คอลอบอกฉันเป็นหมา เธอเป็นทาส เธอเป็นทาสก็เก็บไป คอลอบอก ซื้อข้าวซื้ออาหารให้ด้วยเนาะ หมาเว้าได้นี่ เว้าเป็นตุเป็นตะ
โอ้โห
ไหลใช่ไหม
ไหลเนี่ย
มือขาเพิ่นมันนะ
ติดตรงเดียวนี้
ติดตรงกลาง
ติดตรงกลางพอดีเลย
ไปเด็กเชียวตัวแล้วเขาเลาะ โอ้โอ้โอ้ เหลืออีกนิดเดียวก็ถึงค่ะ ไม่งั้นจะไม่ได้ขาดเนาะเห็ดเฮา
ปวกกิน
ปวกกิน
ปวกกิน ปวกก็กัดครึ่งเลยได้ปวกก็ได้ สิกินตั้งแต่หัวลงไป ขาก็บ่ขาขึ้นมาหัวก็บ่
กินครึ่งเกาะครึ่งกลาง
กินครึ่งกลาง
โอ้ยาวมาก
โอ้ย เดี๋ยวเป็นก้อนก็ได้ อย่างนี้ โอ้ย
เพิ่งเกิด เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่หาก็เกิด แฝดอีก <laughs> สองดอก
โอ้ ใช่ อ่ะเห็นไหม นี่
เฮ้ย
มา ตากล้องหาวเลย
น้ำตาไหลแล้วนี่หาวหลายเทื่อละ ง่วงนอนเอง
มาออกกำลังกายบ่ขุดบ่
ยันตื่น อากาศก็เย็นนี่มันหนานอนมากตอนนี้ เฮามาคุดเฮ็ดให้หยังเฮาก็บ่นอน
มันขุดจะมูเอาเลย
เอาบ่ ใกล้ละใกล้ละใกล้สิครึ่งแล้วจ้ะ เอาเข้าเราเก่งที่สุดเอาคุณแม่ขอมือหน่อย ขอมือ ขอเราโอเคเก่งมากเอาข้างนู้นมาข้างนู้นเอาข้างพุ้นเอาข้างพุ้นเร็วๆขอรอเอาข้างพุ้นเร็ว หมาเฒ่าหมาเฒ่าหมาเฒ่าเล่นกับหมาเฒ่ากันนะจ้าก่อนสิเก็บเฮ็ดโอ้ยโอ้ยรับรับรับโอ้ยรับรับโอ้ยดูอย่างนี้นะโอ้ยรับโอ้ยรับ พนักงานคุดสิแล้วเลยจ้ะ ขอรอมาเล่นน้ำ นี่นะ แล้วนี่ได้สิทธิพิเศษอย่างคะนี่นั่นน่ะนั่นน่ะมันเหรอ ขอรอขอรอเป็นหมาเฒ่าเลยด้วยจ้ะ มาเก็บเห็ดดีกว่าไปเล่นน้ำแล้ว
มาข้างทาง
หมาข้างทางแม่น้องเจ้านายเห็นมาได้ดอก มันเชื่อมันเชื่อ
บัดนี้มีตัวเดียวอีกมาข้างทางก็ได้
เขาเก็บมาจักปีแล้วนี่
อยู่
มีอยู่ในคลิป สมาชิกใหม่เขาค่ะ แล่นลิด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  ตอนนี้ไม่ให้อยากให้โตเลย ตอนยังน้อยเป็นตะเพงเป็นตะเพง
ตอนใหญ่ดิ
เป็นตะสั่ง <laughs> เป็นตะเอาไปปล่อยวัดหลวงพ่อ อันน่ะเขี่ยอีกแล้ววุฒ อย่าสะกิดถ้ากล้องสติงเลยแปลว่าคอโหลสะกิดด้วยจ้ะ เอาอีกแล้ววะ
มีแต่เสียงลมเสียงเก็บเห็ดบ่มีเลย อยากนอน เสีย
ง่วงนอนมาก
งคนพากย์บ่มีแล้ว
อาจจะหลับก็ได้นะ ตอนเงียบนะนะ นี่ได้เสียคอรอเหยียบใบไม้
อุ้ย ดอกเห็ดเป็นโพง
เราอยากหลับในยิ้มแล้วนี่เนี่ย ด่วนด่วนวินาทีนี่
อยากหลับในบอกว่ามาคูด
<laughs> อาจจะยังนะ
ได้สวงเลย สวงวะสวงวะเลย
มาอีกแล้วมันสิสะกิดอีกแล้วนี่
ใส่ตะกร้าล้นมือนะ
โอเคจ้า บาดนี้เย็นเฮือกเลย หนาว <laughs> อื้อหือ ดินรัดบ่ให้ขาขึ้น
ดินเหนียวทางโพน ปีกเลยเว้ย มันคือตีนโพนเลย ตีนโพนดึงฟุดฟุดฟุด โอ้โห ลมหนาวมาแล้วจ้า อันนี้ ไป
มาเริ่ม เก็บทีเดียวเลยบอกมานี่ ปวดเลยเด้อ โอ้ งอย
หงายหลัง
หงายหลัง
ปวดแฮงพุด เองตัวน่ะ เจ้าของโพนเพิ่น
มุดไปมุดมาแล้วจะมุดอะไรล่ะทีเนี้ย
ดิน
เดี๋ยวค่อยเก็บก็ได้
เคยแกะบ่
อาจจะยังนะอันนี้ แทบจะไม่ต้องลูบดินเอาอะ คือขาวขนาดเนาะ เห็ดโพนนี่งามแฮง มื้ออื่นมื้อฮือแฮงงาม
ท่ายัง
หืม
ท่ายัง
บ่ ถ้าว่ายังเนาะ ขอรอมาหยอดอีกแล้ว สะกิดอีกแล้วจ้า ขอรอสะกิดอีกแล้วจ้า เอาว่าจะได้อุ้มเอาเนาะ เฮ็ดยังไง ตะกร้าเอาอยู่ใส่ ไปเพี้ยนก่อน
ไปพูด
ดินก็กอดไปขนาด ดินแข็งบ่
ดินแข็ง แบบบ่ตีงเลย ถ้ามีน้ำจักหน่อยนี่ มันจะรูดฟืดขึ้น มีแข็งโป๊กเลยโอ้
ขอหัวขอหลอนเลยนะ วนอยู่นี่
ปวกมันกินเบิดเลยครับ
ใกล้ละ ใกล้สิเป็นความจริงแล้ว ใกล้สิได้ฝันละ อีกนิดเดียว
โอ้โห กรอบแฮงเฮ็ดก็ได้
มันคือบ่เอาสองดอกพุ่น จงไว้ก่อนบ่
ลืมมันได้เนาะ
แม่น พ่อแม่พี่น้องอาจจะท่วงแล้วก็ได้ กำลังจะนายเก็บเห็ดบ่หมด ดอกนั้นแล้วก็มาตรงนี้จ้ะ บัดนี้ กลุ่มสุดท้ายอีหลีแล้วเด้อจ้ะ เห็ดบินเฮาบ่ได้บินแล้วเด้อ เป็นโพนแตกแทน เหนียวขนาดเนาะ
ดินแข็ง
เหนียวบวกแข็งบ่
แม่น
พยายามมันตัว
ออกมาไหม
ขายาวแฮง
มันเป็นนอนออก ถืกทางปาล์มทับ
ตาบ่ขาเด้อโต
สาม เอาดอกก่อน เก็บตกทีหลังนะ
ไหวบ่ พาไปขุดต่อ
บ่ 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 พอแล้ว นี่จะขูดไหมนี่ตีนนี่
หืม
จะขูดตีนเห็ดไหมนี่
จักเลย น่าจะได้งีบก่อน ตอนนี้คันบ่ได้งีบคือสิสมองสิบ่สั่งการ นั่งบ่ได้พอรอน เอานอนเล่น สองดอกสุดท้าย มาจ้ะ เอายัง ยังไม่ได้งัดเลย
มาจะใส่ตา อุ้ย
กรอบแฮง มาจ้า นี่จ้า อันนี้จ้า ผลงานของเราก็ประมาณนี้เลย ตาเฮาไหวแน่นี่ เฮาเหลื่อมตาไฟโตมาก เฮาสิหลับแล้วตอนนี้ นี่จ้า ผลงานของเฮาก็สิประมาณนี้เลย ก็สิไปขูดเนาะ พ่อน้องเจ้านายเนาะ ขูดจักหน่อยก็สิแช่ตู้ด้วยจ้ะแบบนี้ เอานะจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้องเจ้านายหน่อยเด้อจ้า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ตามืนบ่ขึ้นอีหลีจ้า เหลื่อมตาบ่
เหมือนลูกน้องเคยกินหมากปาล์ม เฮ้ย กรอบๆ อยู่
ไป